กราบสวัสดีงามๆครับ ท่านแป 008 ครับผม วันนี้อยู่ที่ข้างเดอะมอลล์บางกะปิครับผม ตอนช่วงเต้ยลานะครับ ได้มีพ่อฮัก คนเดียวกันหรือเปล่าที่ผมเคยถ่ายได้ อยู่ที่บางพลีครับ วันนี้มาอีกรอบหนึ่ง น่าจะประมาณ 5-6 พันมาหนึ่งปึกนะครับ ไปยื่นให้น้องฮักแพงนะครับ ยื่นให้น้องฮักแพง ปึกหนึ่งพี่น้อง ผมถ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยว เราไปดูพร้อมๆกันนะครับพ่อฮักคนนี้นะครับ ผมถามชื่ออยู่นะครับ แต่ว่าจุดตรงนั้นนะเป็นคือว่าลำโพงมันดังพี่น้อง อยู่ติดลำโพงเลย แล้วเขาก็ลดเสียงแต่เสียงมันยังดังอยู่ ตรงลำโพงพี่น้อง ผมถามชื่อพ่อฮักคนนั้นนะครับ ถามชื่อแล้วแกบอกแล้วนะลำโพงมันดัง ผมเลย ไม่ได้ตามไปนะครับ ไม่ได้ตามว่าจะถามนะครับ ไปถามแกสักหน่อยนะครับ แกบอกชื่อแล้วแต่ว่ามันลำโพงเสียงดัง ผมก็ฟังเอาหูฟังอยู่แต่ไม่ได้ยินพี่น้อง โอ้โหนะครับ มาอีกแล้วครับ เนี่ยมาเป็นปึกนะครับ น่าจะ 5-6 พันได้อยู่นะครับ หน้า 6,000 น่าจะมาปึกหนึ่งพี่น้องมาหนึ่งปึกเลยนะครับ ผมแกบอกอยู่นะ แกผมไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ แกบอกแล้วแต่ว่าลำโพงมันดัง ผมเลยไม่ได้เดินตามไปแก ไม่ได้เดินตามแกไปนะครับ ถ้าเดินตามแกไปก็จะได้ทราบชื่อแกสักหน่อยนะครับ จะได้ขอขอบคุณพ่อฮักคนนี้นะครับ ที่คอย support น้องนะครับ มาแต่ละทีก็ให้มาทีละปึกเลยนะครับ 5,000 6,000 นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ แกก็ยกมาเลยครับ น้องฮักแพงก็ทำแบบเอาอีกแล้ว โดนอีกแล้วเนี่ยโดนแล้วโดนเซอร์ไพรส์เขาเรียกว่าโดนเซอร์ไพรส์ทิปมือพี่น้อง โดนเซอร์ไพรส์ทิปมือแน่นี่เซอร์ไพรส์ทิปมือหน้าครึ่งหมื่นพี่น้องครึ่งหมื่นนี่คือการเซอร์ไพรส์ทิปมือครึ่งหมื่นอ๋อพี่น้องเนาะโอ้โหขอขอบคุณพ่อฮักคนนั้นด้วยนะครับ ที่มา support น้องฮักแพงนะครับ น่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าที่อยู่บางพลีที่ผมเคยถ่ายนะครับ ถ้านะครับ เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเนาะนะครับ อันนี้ก็ เราก็ ผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันนะ แต่เราไม่มั่นใจเนาะอันนั้นก็ไม่ได้ถามชื่อแกเหมือนกัน วันนี้ประมาณครึ่งหมื่นพี่น้อง ต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้องนะครับ ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ โอ้โห ผมรีบ แล้วก็มีพ่อฮักคนหนึ่งก็จับกล้องขึ้นมาก็ถ่ายเหมือนกัน ผมเลยเอากล้องไปจ่อใกล้ๆเลยนะครับ เอากล้องไปจ่อใกล้ๆเลยนะครับ โอ้โห เสียดายไม่ได้ตามไปขอแบบว่าขอ อยากรู้จักชื่อสักหน่อยนะครับ ใจดีมากๆกับน้องฮักแพงนะครับ มาแต่ละทีก็นะครับ เซอร์ไพรส์ทิปมือหน้าฮ้านกันเลยทีเดียว วันนี้อยู่ที่ข้างเดอะมอลล์บางกะปิพี่น้อง คนลาดพร้าวก็มาหลายหลายพี่น้องนะครับ ม่วนกุ๊บหน้าฮ้านพี่น้องนะครับ ม่วนกุ๊บเลยหน้าฮ้านเต้นนะครับ เต้นม่วนกุ๊บเลยพี่น้อง โอ้ นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ม่วนหลายพี่น้อง ม่วนหลายนะครับ แต่ว่าก็เขาก็ลดเสียงลงมานิดหนึ่ง เพราะว่ามันนะครับ มันเสียงจะดังนะครับ ผมก็ไปอยู่ขนาดลดเสียงแล้วนะพี่น้อง เสียงไปยืนอยู่ตรงข้างลำโพงพี่น้อง ไปยืนอยู่ข้างลำโพง โอ้โห พ่อฮักคนนั้นเอาแบบว่าบอกแล้ว ผมถามชื่อตอนนั้นแล้วนะครับ ผมถามชื่อแล้ว พ่อฮักชื่ออะไรครับ ผมถาม แกบอกแล้วนะ แต่เสียงลำโพงมันดังเลย ผมเลยไม่รู้เลยนะครับ ผม ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆครับ นะครับ เห็นไหม ที่คอยมาซัพพอร์ตให้น้องฮักแพง ถือว่าเซอร์ไพรส์ทิปมือนะครับ นี่เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ทิปมือหน้าฮ้านพี่น้องนะครับ ทิปมือไม่มีง่ายนะแบบนี้นะ มาแบงค์พันนะ แบงค์สีเทานะครับ แบงค์สีเทา โอ้โห ครึ่งหมื่นประมาณนั้นพี่น้อง หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ประมาณนั้นพี่น้องนะ เคยเจอแต่ครึ่งหมื่นนะครับ แกพ่อฮักคนข้างบอกว่าหลายอยู่นะ ประมาณ 5-6 พันนะครับ ประมาณนั้นนะ เราก็ไม่รู้นะครับ แกก็แบบว่าให้เป็นปึก ให้มาเป็นปึกเลยนะ แบบว่ายื่นไปแกก็ไม่ได้แบบว่าแบออกนะ แกไม่ได้แบออก แกแบบว่ายื่นให้เป็นปึกประมาณนั้นนิดหนึ่ง แต่เรานับไม่ได้ นับก็ไม่เห็นครับ มันอยู่ซ้อนกันหลายใบนะครับ ซ้อนกันหลายใบนะครับ ฉะนั้นก็ขอขอบคุณพ่อฮักคนนี้ด้วยนะครับ ที่เซอร์ไพรส์ทิปมือกับคนน้อยที่ข้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนลาดพร้าวพี่น้อง พี่น้องคนลาดพร้าวก็มาหลายๆนะครับ ขอบคุณพ่อฮักนะครับ ที่เซอร์ไพรส์ทิปมือให้น้องฮักแพงนะครับ หน้าฮ้านวันนี้นะครับ ช่วงเต้ยลานะครับ ช่วงเต้ยลาพอดีพี่น้องเอ้ย อยู่ตรงนี้ก็สถานีรถไฟฟ้านะครับ อยู่ตรงนี้ครับ สายสีเหลืองครับ ก็นะครับ รู้งี้เอารถมาจอดแถวๆนี้ก็ค่อยเดินไป เราเข้าไปจอดข้างในเสียตังค์พี่น้อง เสียตังค์15 บาท แล้วก็ขาออกเลยเวลาโดนปรับอีก50 บาท โดนค่าจอดรถไปประมาณ60 บาท เฮ้ย65 บาทประมาณนั้นพี่น้อง เลยเวลาไปครับ เลยเวลาเขากำหนดให้นำรถออก5 ทุ่มนะครับ ก็ประมาณเสียประมาณ65 บาท โดนปรับไป50 บาท ค่าจอด15 บาทนะครับ เพราะว่ามันมีร้านอาหารอยู่ตรงซอยทางเข้าพี่น้องนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อฮักที่เซอร์ไพรส์น้องฮักแพงด้วยทิปมือหน้าฮ้านนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่นะครับ ผมก็2 ครั้งแล้วครับ ครั้งหนึ่งผมเคยไปถ่ายแล้วอยู่ที่บางพลีนะครับ อยู่บางพลีสมุทรปราการ แล้วมาเจอตรงนี้ โอ้โห น้องฮักแพงเลย โอ้โห ยึกยักเหมือนเดิมพี่น้อง ยึกยักเหมือนเดิม โอ้โห แบบเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวนะครับ เซอร์ไพรส์ทิปมือหน้าฮ้านพี่น้อง สุดยอดมากเลยนะครับ ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นเพราะว่ากล้องผมนั่นถ่ายไกลไม่ได้เลย ต้องอาศัยมายืนอยู่ข้างๆ เลยอาศัยมายืนอยู่ข้างๆเวทีตรงนะครับ มันเป็นเว้าพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปถ่ายตรงกลางมันจะไม่ถึงพี่น้อง ไม่ถึง ฉะนั้นเลยอาศัยแบบว่าเดินมาถ่ายอยู่ใกล้ๆอยู่ตรงขอบเวทีนะครับ เกาะตรงนั้นมันเป็นเว้าอยู่ตรงนั้น แล้วก็น้องก็จะยืนอยู่ไกลหน่อย แล้วก็ซูมนิดนึง เพราะว่ากล้องเราซูมไกลไม่ได้ อาศัยแบบว่าใช้กล้องอยู่ใกล้กับนะครับ ให้กล้องนั้นอยู่ใกล้ที่สุด ฉะนั้นภาพถ้าเกิดเราซูมมากๆ มันจะดูไม่ได้เลยกล้องนี้ครับผมนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ซื้อโทรศัพท์ผิดตัวนะครับ ฉะนั้นก็ เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ครับ ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีครับ ยังไม่มี ถ้าเอาเงินตัวนี้ไปซื้อเลือกกล้องดีๆก็น่าจะแจ๋วอยู่ เครื่องนี้มันต้องอาศัยแบบว่าถ่ายใกล้ๆนะครับ ต้องอาศัยถ่ายใกล้ๆนะครับ งานเลิกที่6 ทุ่มนะครับ ผมก็จะทยอยลงคลิปเป็นระยะระยะนะครับ ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องฮักแพงแล้วก็คอยกด Subscribe ให้ท่านแปรขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ขึ้นมาเยอะเลยครับ กระโดดมาวันละ 200-300 นะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอขอบคุณพ่อฮักคนนั้นด้วยนะครับ ที่คอย support เซอร์ไพรส์น้องฮักแพงวันนี้ที่ข้างเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองพี่น้อง โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับ แกให้เสร็จแล้วแกก็เดินออกนะครับ เป็นช่วงเต้ยลาตัวพอดีครับตอนนั้น เป็นช่วงเต้ยลาแกให้เสร็จแล้วแกก็เดินออกไป ถ้าผมเดินออกไปตามแล้วก็ถามชื่อข้างนอกน่าจะดีอยู่ แต่ว่าไปถามตรงลำโพงพอดีมันดังเลยแล้วไม่รู้ชื่อแกเลย ต้องขอโทษขออภัยนะครับพ่อแม่ครับไม่ได้ทราบชื่อแกเลยว่าชื่ออะไรนะครับ กำลังถ่ายน้องอยู่เลยไม่ได้เดินตามไปเลยครับแกออกไปนะครับลำโพงมันดังตรงนั้นนะครับ เลยไม่ทราบชื่อเลยพ่อฮักคนนี้ใจดีมาก ผมว่านะ น่าจะเป็นคนเดียวกันแน่นอนกับที่อยู่บางพลีเพราะว่าการให้ทิปแบบนี้เนี่ยมีอยู่คนเดียวพี่น้อง มีคนเดียวให้แบบเยอะๆแบบนี้มันเป็นสไตล์ของแกนะ การให้ทิปแบบนี้คนอื่นมันให้ไม่เหมือนกันนะ นี่คือการนะครับ การให้ทิปมือของแกน่ะสุดยอดเลยเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ทิปมือก็แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่คอยเมตตาน้องฮักแพงนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ออกมาก็เพิ่งอัปโหลดคลิปไป ผมก็จะทยอยอัปโหลดคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ยาวเกินไปเลยครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ